ถ้าพูดถึงยุคที่วิทยุทรานซิสเตอร์ที่เคยเฟื่องฟูเอามากๆและยังคงคลาสสิกในความทรงจำเสมอเนี่ยก็คงต้องยกให้ธานินทร์หนึ่งในผู้ผลิตรายแรกๆของไทยใช่ไหมล่ะครับโดยธานินทร์เป็นผู้ผลิตวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ดังมากๆณสมัยนั้นแถมสินค้าเนี่ยยังผลิตโดยคนไทยและยังถือว่าเป็นแบรนด์วิทยุแบรนด์แรกของประเทศไทยอีกด้วยล่ะครับและผมก็เชื่อนะครับว่าในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ เนี่ยทุกบ้านจะต้องมีไว้อย่างน้อยหนึ่งเครื่องเพื่อใช้ติดตามข่าวสารหรือไว้ฟังเพลงจากดีเจหรือรอฟังเพลงที่เรานั้นขอให้ดีเจเปิดให้กับคนที่เราแอบชอบนั่นเองล่ะครับและในวันนี้เพลินดีมีตำนานจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูถึงจุดเริ่มต้นของวิทยุทรานซิสเตอร์ธานินทร์กันครับว่ามีที่มาจากไหนถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ โดยจุดเริ่มต้นของวิทยุธานินทร์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าธานินทร์มาก่อนนะครับแต่ชื่อแรกของวิทยุนี้ก็คือนภาวิทยุก่อตั้งโดยคุณอุดมวิทยาศิรินันท์ที่เริ่มจากร้านขายวิทยุเล็กๆตั้งอยู่บริเวณสามแยก เอส เอ บี ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก่อนที่หลังจากนั้นสามปีเนี่ยจะมีการย้ายมาอยู่ข้างโรงภาพยนตร์เฉลิมกรุงและใช้ชื่อใหม่ว่าธานินทร์วิทยุมีพนักงานเริ่มแรกเพียงเจ็ดคนเท่านั้นและด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำให้ร้านขายวิทยุเล็กๆแห่งนี้เนี่ยเจริญก้าวหน้าทางคุณอุดมก็เลยขยายกิจการขึ้นจากผู้จำหน่ายมาเป็นผู้ผลิตและประกอบวิทยุออกจำหน่ายเป็นครั้งแรกภายใต้ชื่อซินเวอร์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งขายดิบขายดีเป็นอย่างมากแหละครับจนถูกก๊อปปี้จนเกลื่อนตลาดไปหมดซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอุดมก็เลยต้องเปลี่ยนยี่ห้อใหม่มาเป็นธานินทร์เพื่อหนีการลอกเลียนแบบต่อมาในยุคที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดความต้องการในการรับรู้ข่าวสารของประชาชนมากยิ่งขึ้นและวิทยุเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งจำเป็นในฐานะสื่อที่รับรู้ความเคลื่อนไหวของบ้านเมืองและความบันเทิงได้นั่นเองล่ะครับแต่ณตอนนั้นวิทยุที่ใช้กันอยู่ในบ้านเราเนี่ยจะเป็นวิทยุหลอดที่มีรูปร่างเถอะทะใหญ่โตและที่สำคัญคือมันราคาแพงเอามากๆเพราะต้องสั่งเข้ามาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นบลาฟุงเทเลฟุงเกนกรุนดิกหรือยีอีล้วนแต่เป็นวิทยุที่จะพบเห็นได้เฉพาะในเมืองกรุงเท่านั้นเพราะเป็นสิ่งที่เกินกว่าชาวบ้านชนบทจะหาซื้อมาใช้ได้นะครับซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้ธานินเนี่ยได้เปรียบขึ้นมาในทันทีเพราะว่าราคาถูกกว่าเนื่องจากผลิตในประเทศรวมถึงคุณภาพเนี่ยก็ไม่ด้อยไปกว่าของนอกเลยนะครับก็เลยทำให้ในปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยห้า วิทยุธานินทร์เติบโตอย่างก้าวกระโดด และคุณอุดมกับน้องๆก็คือ คุณอนบอนันต์และอเนก ก็ได้ระดมทุนแปรสภาพกิจการเป็นบริษัทจำกัดในชื่อธานินทร์อุตสาหกรรม และได้ทุนจดทะเบียนครั้งแรก สาม ล้านบาท พร้อมกับซื้อที่ดินก่อสร้างโรงงานขึ้นที่ซอยอุดมสุข บางนา อันเป็นที่ตั้งของบริษัทจนถึงปัจจุบัน และได้ประกาศตัวนะครับว่าเป็นสินค้า Made in Thailand ภายใต้สโลแกน ทุกบาทคุ้มค่าด้วยธานินทร์ ควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยใช้สินค้าของไทย ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้ผลเป็นอย่างมากแหละครับ และทำให้วิทยุทรานซิสเตอร์ของธานินทร์ประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจ โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นช่วงที่สินค้าธานินทร์เนี่ยเติบโตและได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง มีการขยายธุรกิจบริษัทในเครือออกไปถึง สี่ แห่งได้แก่ ธานินทร์อิเล็กทรอนิกส์ที่เชียงใหม่ ธานินทร์อินเตอร์เนชั่นแนล ธานินทร์คอนเดนเซอร์ และธานินทร์การไฟฟ้า โดยมีห้างอุดมชัยที่บริหารงานโดยคุณอนันต์เป็นตัวแทนจำหน่าย และทำหน้าที่ผู้บริหารการตลาด มีการขยายกิจการไปผลิตสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบครบวงจรได้แก่ โทรทัศน์ขาวดำ โทรทัศน์สี พัดลม หม้อหุงข้าว จนสามารถยกฐานะสินค้าธานินทร์เนี่ยเข้ามาแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอันดับที่สาม รองจาก National และโซนี่ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นได้สำเร็จล่ะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ณ ช่วงนั้นเนี่ยสินค้าในประเทศเป็นที่นิยมของคนไทยเป็นอย่างมาก มีการใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้กลยุทธ์ทางการตลาดในยุคแรกเนี่ยคือการรณรงค์ให้ใช้ของไทย รวมถึงราคาต้นทุนที่ต่ำกว่า ไม่มีค่านำเข้า ก็เลยทำให้เข้าถึงผู้ใช้สินค้าในตลาดระดับกลางไปจนถึงระดับล่างได้เป็นอย่างดีและอีกปัจจัยก็คือการประชาสัมพันธ์ที่ทำให้ผู้คนรู้จักสินค้าธานินทร์ได้เป็นอย่างดี โดยยุคนั้นเนี่ยถ้าใครยังพอจำกันได้ก็คือ ครูไพบูลย์สุภาวารี อดีตข้าราชการสังกัดกองดุริยางค์กองทัพบก ที่ลาออกจากราชการเพื่อมาให้เวลากับเรื่องราวของดนตรี พร้อมกับได้ทำงานประจำอยู่ที่บริษัทธานินทร์อุตสาหกรรม ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ และเขาก็ทำหน้าที่ผู้จัดรายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ และเป็นผู้รณรงค์โฆษณาสนับสนุนให้คนไทยนั้นซื้อสินค้าไทย จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ โดยรายการวิทยุที่ครูไพบูลย์ได้จัดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมัลติเพล็กซ์ ลูกทุ่งมัลติเพล็กซ์มนต์เพลงสเตอริโอ ของฝากนักเพลงที่เป็นรายการเพลงครบเครื่องทั้งไทย สากล เพลงเก่า เพลงใหม่ และเพลงลูกทุ่งเก่าใหม่ มีการนำบทเพลงมาบันทึกเสียงใหม่ และเป็นการออกอากาศในระบบสเตอริโอ และเป็นเจ้าของคำพูดฮิตที่ว่า Channel A ควรเป็นลำโพงด้านซ้าย และ Channel B ควรเป็นลำโพงด้านขวา เป็นเอกลักษณ์ของการจัดรายการของครูไพบูลย์จนเป็นที่รู้จักทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนั่นเองล่ะครับ แต่ทว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้เกิดมรสุมทางเศรษฐกิจทำให้บริษัทธานินทร์อุตสาหกรรมเนี่ยต้องปิดกิจการลง บริษัทนั้นต้องเข้าแผนฟื้นฟูกิจการระยะ ห้า ปีของธนาคาร และเจ้าหนี้อื่นๆอีก สิบสาม รายทำให้สินค้าของธานินทร์นั้นหายไปจากท้องตลาดในช่วงเวลาหนึ่ง จนกระทั่งในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง บริษัทยักษ์ใหญ่สิ่งทอไทยเครือสหยูเนียนเนี่ยก็ได้เข้าเทคโอเวอร์บริษัทธานินทร์อุตสาหกรรม โดยการตั้งบริษัทใหม่ สอง บริษัทก็คือ บริษัทธานินทร์ยูเนียนอุตสาหกรรม ซึ่งมีหน้าที่เป็นโรงงานผู้ผลิต และบริษัทธานินทร์ยูเนียนเซลล์แอนด์เซอร์วิสดูแลด้านการตลาดและบริการ และในปัจจุบันวิทยุธานินทร์เนี่ยก็ยังคงมีจำหน่าย และได้รับความนิยมอยู่ในตลาดตามต่างจังหวัดนะครับ ถือว่าเป็นสื่อบันเทิงที่ใช้พกพาใช้งานง่าย เพราะเพียงแค่ใส่ถ่านเนี่ยก็สามารถจูนคลื่นวิทยุที่ชื่นชอบแบบชัดแจ๋วได้ทันที เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งการใช้งานของผู้สูงวัยได้อย่างตรงจุดนั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือวิทยุทรานซิสเตอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกของประเทศไทยอย่างวิทยุธานินทร์เพื่อนๆล่ะครับ เคยใช้หรือเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครเคยใช้หรือมีอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ